กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องหนี้สินครูนะคะ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ขอคุยเรื่องหนี้สินครูหน่อยว่าทำไมครูถึงมีหนี้สินเยอะนี่คือปัญหาของปัญหาของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วไปพัวพันกับระบบสหกรณ์คือระบบสหกรณ์เนี่ยมันกู้ง่ายนะครับกู้ง่ายแค่คนค้ำก็กู้ได้และทีนี้พวกกรรมการสหกรณ์เองเนี่ยก็ก็เขาเรียกอะไรประชานิยมหาเสียงกำหนดวงเงินสูงมากเลยบางสหกรณ์เนี่ยนะครับสามล้านนะนี่เกือบเกือบทุกสหกรณ์กู้ได้สามล้านแต่ที่หนักๆเนี่ยเจ็ดล้าน
โอ้ ค่ะ โอ้โหเหรอให้เจ็ดล้านเลย
โอนเจ็ดล้านนะแล้วก็เอาเงินเดือนชำระมันจะหมดได้ไงเจ็ดล้านนะครับ
อืม โอ้เงินเดือนต้องเท่าไหร่นะ
แล้วก็มีแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ กู้ได้กู้สหกรณ์นะนี่ไม่ใช่ของครูแต่ของพวกสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
กู้ได้สิบห้าล้านนะคุณสุนันท์
เขาไม่ดูเงินเดือนเหรอคะอาจารย์ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ฐานเท่าไหร่ยังไง
เขาดูเงินเดือนแต่ว่าต้องเป็นหลักทรัพย์ค้ำซึ่งมันไม่ใช่แล้วระบบกู้เงินสหกรณ์มันกู้ขนาดนี้ไม่ได้เขากู้เพื่อการใช้จ่ายอันจำเป็นในครัวเรือนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สามล้านนี่ก็สูงมากสมัยก่อนนะให้กู้แค่สามสิบเท่าของเงินเดือนชำระหนี้แค่เจ็ดปี
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยแม้บางครั้งนะบางแห่งผมเล่าให้ฟังเมื่อสามสี่ปีที่ผ่านมาให้กู้สามล้าน
ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่คะ
พันสองร้อยงวด
โอ้โหเมื่อไหร่จะหมดคะเนี่ย
ร้อยปีสี่ชาตินะ
ร้อยปีสี่ชาติ
มันก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่าหนึ่งกรรมการมีความรู้ไม่พอเรื่องการเงินเป็นครูอยู่แล้วก็มาบริหารการเงินก็ต้องการเอาใจสมาชิกสมาสมาชิกก็ชอบกู้ได้เยอะผ่อนได้น้อย
ค่ะ อืม
ผ่อนต้นสิบบาทดอกเบี้ยสามพันอย่างเงี้ย มันก็ตายทั้งเป็นทีนี้วันนี้เรามานั่งบอกว่าเราจะแก้ปัญหาหนี้สินครูอย่างไรกระทรวงศึกษาก็พยายามแก้นะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามว่าทำยังไงถึงจะลดต้นลดดอกลงได้บ้างปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีธนาคารเข้ามาวุ่นวายด้วยครูบางคนล้มละลายไปเยอะเลยปีสี่ปีที่ผ่านมาสองร้อยกว่าคน
ค่ะ
ถูกธนาคารฟ้องล้มละลายทีนี้ปัญหานี้มันจะแก้ได้ไม่ใช่ที่สหกรณ์ไม่ใช่สถาบันการต้องแก้ด้วยกระทรวงศึกษาต้องให้ความรู้กับครูที่เข้ามาใหม่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนเรียนหนังสือในมหาลัยเนี่ยก็ขี่รถเมล์บ้างมอเตอร์ไซค์บ้างสองแถวบ้างพอสอบเป็นครูได้ปั๊บก็ทำไงครับซื้อรถเก๋งเลย
อ๋อค่ะ
ขึ้นต้นก็เป็นหนี้เลยครับ
อืม
นี่นี่นี่คือวินัยทางการเงินไม่ใช่เฉพาะครูแค่การทุกหน่วย มันมันเรียกอะไรสังคมมันพาไปไงอาจจะเป็นค่าการและดูดีแต่งเครื่องแบบสวยหรูนะครับแต่ชุดขาวจะต้องมีรถเก๋งนี่แหละครับคือปัญหาแล้วรถเก๋งเนี่ยรถใหม่ก็รถเก่าก็ไม่เอานะ ฉันจะเอาป้ายแดง
ค่ะ
ป้ายแดงคันหนึ่งเจ็ดแปดแสนแค่เริ่มต้นสตาร์ทอาชีพครูก็ เป็นหนี้เป็นสินแล้ว
ค่ะ
ยกเว้นครูที่โรงเรียนไกลๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นหนี้น้อยเพราะมีแต่มอเตอร์ไซค์แต่พอไปสักพักหนึ่งวันนี้คุณสุนันท์ไปดูได้เลยเอาโรงเรียนในกรุงเทพไปโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเนี่ยไปดูได้เลยผมไม่บอกเลยครับโรงเรียนไหนเป็นชื่อโรงเรียนวัดแต่ที่จอดรถเต็มหมดเลย
อืม อ๋อค่ะ
รถครูครับไม่ใช่รถนักเรียนนะรถครู
<chuckles>
คือตรงตรงนี้ถามว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับก็ฝากถึงคุณครูทุกท่านนะครับบริการสาธารณะรถเมล์ก็มากขึ้นนะครับรถฟรีก็มากขึ้นนะอยากให้ใช้ตรงนี้ก่อนจะให้รัฐบาลแก้ทั้งหมดหรือให้ธนาคารมาช่วยทั้งหมดมันก็คงไม่ใช่เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยตัวเราเองครับไม่มีใครทำอะไรให้เราได้นอกจากเราต้องทำเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากข้อคิดถึงคุณครูทุกท่านแหละครับ
ค่ะ
สมาชิกสหกรณ์ทุกประเภทเหมือนกันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยครับโอเคละครับฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะท่านแรกเนี่ยคุณรัตนานะคะพอได้ยินหัวข้อก็สอบถามมาเหมือนกัน คือคุณรัตนาก็มีคนใกล้ตัวที่เป็นครู แล้วก็พอบั้นปลายชีวิตเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาในการดำรงชีพหลังเกษียณอย่างมากเลย เนื่องจากว่าโดนหักบำนาญจนจนแทบจะไม่เหลือค่ะอาจารย์นะก็เลยอยากให้อาจารย์ให้สติกับครูในปัจจุบันที่คิดจะเป็นหนี้ด้วยอะค่ะ
ใช่ ครับ นั่นแหละครับอย่างที่บอกนะเอาแต่พอตัวนะครับเอาแต่พองามทีนี้ในระบบสหกรณ์ที่คุณครูก็เป็นสมาชิกกันอยู่เนี่ยผมบอกว่าเวลาเกษียณแล้วเนี่ยไม่ต้องซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็เสนอกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งหลายทุกประเภทนะครับ ข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ยพออายุหกสิบห้าเนี่ยลดดอกให้เท่ากับดอกเบี้ยเงินฝากได้ไหม
ค่ะ
เพราะดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันอยู่ที่สองบาทแปดสิบนะครับแต่ถ้าเราเอามาเพื่อจ่ายปันผลเนี่ยมันห้าบาทกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหกสิบห้าเนี่ยลดดอกได้เพื่อนช่วยเพื่อน นะครับก็เหมือนกับเอาเงินฝากมาช่วยส่วนตอนตอนอายุเจ็ดสิบ ขึ้นไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยขอเงินต้นคืนได้ไหมดอกไม่เอากำลังกำลังทำให้อยู่ครับผมคิดว่าสหกรณ์ทั้งหลายคงเข้าใจแล้ววันที่สามสิบนี้นะครับเอ่อเราจะประชุมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสมาชิกของคุณครูและหนี้สินของข้าราชการทั่วไปครับ
ค่ะค่ะท่านต่อไปคุณเอกราชนะคะเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาได้คุยกับทนายความคนหนึ่งนะคือกำลังมีมีคดีความกันอยู่นะคะแล้วเขาบอกว่าทนายความใช้คำว่า คดีของคุณเอกราชเนี่ยเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้นะเขาอยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมว่ามันหมายถึงยังไงคะอาญาแผ่นดินเนี่ยค่ะ
คือจริงๆในภาษากฎหมายไม่มีคำนี้ครับมีแต่ความผิดต่อส่วนตัว กับความผิดที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวไอ้ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยแหละที่ที่ชาวบ้านมักจะเรียกว่าอาญาแผ่นดิน
ค่ะ
นักกฎหมายก็สอนอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ความผิดต่อส่วนตัวหมายความว่ามันไม่มีความรุนแรงนะครับอย่างเช่นฉ้อโกงอย่างเงี้ยฉ้อโกงธรรมดานะครับ คือการกระทำความผิดเป็นการเผชิญหน้า การบุกรุกเนี้ยยอมความได้ไอ้ส่วนที่ฆ่ากันอันนี้ยอมความไม่ได้คดีที่มีอัตราโทษเกินกว่าสามปีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่เราเรียกว่าเป็นอาญาแผ่นดินครับยอมความไม่ได้เพราะโทษมันแรงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปคุณศิวะบอกว่า เอ่อ การทวงหนี้เนี่ยมีคนบอกว่าเจ้าหนี้ห้ามไปทวงหนี้ในช่วงเวลากลางคืนเขาถามว่าจริงเหรอคะอาจารย์
จริงครับ
จริงนะคะ
จริงครับห้ามทวงโทรศัพท์ก็ไม่ได้กลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าให้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
โอ้ค่ะ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแค่ห้าโมงเย็นครับ
ใครจะทวงหนี้ต้องมีวินัยในการทวงหนี้ด้วยนะคะ
คือคือถ้าถ้าทวงผิดทวงผิดเวลาเนี่ยมีโทษจำคุกและโทษปรับนะครับ
ต้องรู้กติกา โอ้นะโทษจำคุกด้วยนะคะ ส่วนท่านต่อไปคุณทศพรเขาบอกว่าช่วงนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะอาจารย์ มีแบบนักการเมืองคนที่เกษียณไปแล้ว เอ่อ คนที่อยู่ในแวดวงต่างๆเนี่ยนะคะ ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เอ่อ คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นะคะ ว่าเอาจริงๆก็คือนักการเมือง
ครับ
คือข้าราชการระดับสูงทั้งหลายนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าไม่เห็นมีใครกล้าเปิดเผยชื่อจริงสักคนนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเอ่อคนที่มีหลักฐานข้อมูลจริงๆเนี่ย ถ้าเขาเปิดเผยชื่อเนี่ย มันได้ไหมคะอาจารย์ มันผิดกฎหมายอะไรไหม
เออถ้าไปกล่าวในโซเชียลไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าอาจจะถ้าเขาไม่เป็นล่ะมีหลักฐานก็จริงแต่หลักฐานนั้นใช้พิสูจน์ไม่ได้อันนั้นก็ทำไม่ได้ทีนี้มันมีอย่างเดียวที่ผมเคยบอกไงพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกที่ชอบรู้เรื่องชาวบ้านที่เยอะที่ไม่รู้เรื่องตัวเองนะ
อืม อืม ค่ะ
ไปแจ้งตำรวจได้ไหมให้ข้อมูลกับตำรวจ
อืม นะคะ
คือถ้าเราจะช่วยประเทศชาติจริงๆเนี่ยเราก็บอกคนที่เกี่ยวข้องทีนี้ประการที่สองคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการทั้งตำรวจทั้ง ดี เอส ไอ ปปงแม้แต่รัฐบาลเอง และวันนี้ที่เรากล่าวหารัฐบาลเนี่ยเพราะรัฐบาลดูเหมือน
ค่ะ
action น้อยแต่ท่านนายกก็บอกทำอยู่แต่เงียบๆ
ค่ะ
ก็ช่วยแถลงข่าวเป็นช่วงๆได้ไหมแต่ว่าเท่าที่ผมรู้นะเขาก็ปราบกันอยู่ตลอดครับ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณฤดีสงสัยว่าเวลาที่เรากระทำความผิดเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สมมติว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้เนี่ย เรารับสารภาพ นั่นหมายความว่ารับสารภาพคือได้รับการลดโทษอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
เออ ถ้ารับสารภาพเพราะเราสำนึกผิดเองก็ได้รับการลดโทษแต่ถ้ารับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐานเนี่ยไม่ได้รับการลดโทษครับ
ค่ะ อ๋อ ต้อง ต้องดูรูปการด้วยใช่ไหมคะ
ต้องดูด้วยต้องดูด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณพงศกรค่ะ ภรรยาให้ญาติยืมเงิน มีการเขียนสัญญาอะไรกันไว้เรียบร้อยนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ภรรยาป่วยหนัก
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าถ้า ภรรยาเสียชีวิตก่อนที่ญาติจะใช้หนี้หมด นะ ซึ่งเป็นสามีที่จดทะเบียนสมรสเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ไปทวงเงินต่อได้หรือเปล่าอะคะอาจารย์
ได้ครับเราก็ทวงได้ใช้สิทธิ์ของผู้ตายนะครับเป็นการรับมรดกคือการรับมรดกนะ
ค่ะ
รับมรดกทั้งสิทธิของการเป็นเจ้าหนี้และ สิทธิที่ต้องต้องเป็นลูกหนี้ด้วยครับ
ค่ะ เพราะเขาบอกว่าได้ยินแว่วๆมาว่า มีการพูดว่าถ้าภรรยาตายเนี่ยก็คือจบหนี้ก็หมดกัน ไม่จริงใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่จบครับถ้าเราเป็น
ไม่เป็นไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายใช่ไหมคะ
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ครับถ้าเราเป็นสามีโดยชอบเรารับสิทธิ์มาได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ วันนี้เติมมา หก คำถามนะคะ รวมกับของเดิมก็เป็น หนึ่งพันเก้าสิบสาม คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับคุณสุนันท์ครับตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหม
ค่ะ วันนี้วันนี้มีแค่ประมาณ
จะมีไหม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์กทม
โอ้ก็ยังชั่วหน่อยไม่น่าแห้งหน่อยครับของ
เริ่มเบา
ของผมเนี่ยผ่านตรงนี้ตอนเช้าในรถจะติดนิดนึง
เท่าไหนคะอาจารย์
ตรงเขาเรียกอะไรที่แยกราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์เสียออกนะ
อ๋อ ค่ะ
แยกอะไรนะผมจำไม่ได้
อืม
ทีนี้ไอ้แยกตรงเนี้ยเดิมเนี่ยมันมีสองเลนนะครับวิ่งตรงไปสาทรตอนนี้เลนที่สามเนี่ยกำลังจะเสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำมานานแล้วกำลังจะเสร็จถ้าเลนที่สามเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าชัยราชพฤกษ์เลยเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ
ค่ะ
นี่นี่ทีนี้ที่พูดให้ฟังเนี่ยคือฝากไปถึงกทม <laughs> ช่วยทำงานเร็วหน่อยช่วย
ค่ะ
<laughs> ถนนสายหนึ่งอ่ะ
เร่งเร่งงานให้หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่สายหนึ่งเนี่ยทำมาเป็นปีแล้วเนี่ย
โอ้ ค่ะ
เสร็จไปข้างอีกข้างนะข้างแรกก็ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
อีกข้างนึงก็กำลังทำอยู่มันผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่แน่นะแต่ท่านผู้ว่าเนี่ยผมเชียร์อยู่แล้วล่ะดูใส่ใจกับงานเยอะแต่ช่วยเร่งตรงนี้ให้ผมนิดแล้วกันไม่ใช่ผมเราเร่งกับชาวบ้านทุกคนล่ะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีแค่นี้ฮะสวัสดีครับ
ค่ะ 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 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด